วิธีหยุดปวดอักเสบในผู้ป่วยโรครูมาตอยด์ รักษาอย่างไรให้เห็นผลใน ห้า วันนะครับ ในผู้ป่วยโรครูมาตอยด์ความทุกข์ทรมานของเราก็คือเรื่องของการปวดการอักเสบแต่เราไม่รู้ว่าจะแก้ได้อย่างไรนะครับเราใช้ชีวิตทุกวันนี้ก็ปวด ทรมานนะครับกิจกรรมต่างๆที่เราใช้มือใช้แขนใช้ขาทุกอย่างนั้นเป็นอุปสรรคแล้วก็น่ารำคาญสำหรับเราเราก็หาวิธีอยากจะลดปวดหยุดปวดหยุดอักเสบนะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดในการ รักษาโรคนี้ก็คืออะไรบ้างครับก็คือเราต้องรู้ที่มาสาเหตุของการเกิดโรคนะครับโรคนั้นเกิดจากไขมันสูงเลือดจางมีอาหารแสลงเป็นตัวเร่ง นะครับที่ทำให้เกิดการอักเสบนะฮะสิ่งที่ทำสิ่งที่ทำให้ท่านปวดทุกวันนี้ก็เพราะว่าอะไรประการที่หนึ่งก็คือเลือดจางประการที่สองคือเราไม่ทราบว่าอาหารแสลงอาหารแสลงแม้แต่คำเดียวไปเร่งการอักเสบเวลาที่เราอยากจะให้ความเข้มเลือดของเราเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นต้องทำอย่างไรเราต้องไปปรับอาหารการกินนะครับปรับอาหารการกินยังไงล่ะคุณหมอสิ่งที่พวกเราเอาไปทำได้เลยนะครับเป็นประสบการณ์ที่หมอรักษาคนไข้มาอย่างยาวนานสิบห้าปีสิบหกปีนะครับไม่ห่วงวิชาเอาไปใช้ได้เลย สิ่งที่เราทานได้ก็คือหมูปลาช่อนปลาทับทิมเต้าหู้ถั่วเหลืองชิ้นหลอดสีขาว นะครับหมูก็ขอให้เป็นหมูสันในหมูแดงอย่าเอาหมูติดมันนะครับโปรตีนตรงนี้นะครับนะหมูปลาช่อนปลาทับทิมเต้าหู้ถั่วเหลืองหลอดสีขาวเราทานในสัดส่วน หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนผักละคุณหมอผักที่เราทานได้ก็คือผักกาดขาวคะน้ากวางตุ้งกะหล่ำปีถั่วฝักยาวผักชีนะครับอันนี้เราทานในสัดส่วน สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะปรุงด้วยเกลือน้ำปลาซีอิ๊วขาวซอสถั่วเหลืองผลไม้ก็แอปเปิลกับฝรั่งข้าวขอให้ทานแค่สองช้อนโต๊ะเช้าเที่ยงเย็นไม่ต้องนะครับทานสองช้อนโต๊ะเช้าเที่ยงเย็นไม่ต้องเราเน้นทานกับข้าวเป็นหลักเลยถ้าท่านทำแบบนี้นะครับทานกับข้าวตามสัดส่วนที่ผมบอกไปนี้นะครับกับข้าวต้องทำเองอย่าไปซื้อเขาความเข้มเลือดของเราก็จะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นอาการปวดของเราก็จะค่อยๆเบาลงและประการสำคัญอย่างหนึ่งที่จะหยุดปวดหยุดอักเสบก็คืออะไรบ้างครับก็คืออาหารแสลงอาหารแสลงเช่นปลาร้าปลาเจ้าผักดองหน่อไม้ผลไม้ดองอาหารทะเลเครื่องในไข่เห็ดเป็นต้นนะครับมันเยอะแยะเลยนะฮะและคำเดียวก็อย่าไปทานคำเดียวก็ปวดทั้งวันทั้งคืนนะครับอย่าไปสรรหามาทานสิ่งที่ง่ายที่สุดก็คือจำเฉพาะที่ Mor-A บอกให้ทานเท่านั้นนะครับหมูปลาช่อนปลาทับทิมเต้าหู้ถั่วเหลืองหลอดสีขาวผักกาดขาวคะน้ากวางตุ้งกะหล่ำปีถั่วแววผักชีว่างๆก็ออกกำลังกายนะครับท่านจะดีขึ้นแน่นอนครับ